อยากเลิกเอง ไม่มีดวงเรื่องความรักแม้จะตามหาเท่าไรไม่เจอเลยสักทีเหลือใครแต่รู้สึกอยู่ว่าฉันไม่เคยได้มีใครเขาพยายามแล้วแต่ไม่ทำ อยู่เป็น ไม่มีคนคุยไม่ได้มีใครมาสนใจยังโสดยังอยู่ในโหมดรักตัวเองแย่ เอาคนโสดเท่ๆส่งเสียงอีกสักทีหน่อยได้ป่ะมาเรากระโดดพร้อมกันที ตอนนี้ก็ดีเกินไปเพราะอยู่ในโหมดได้เป็นตัวเองไม่ต้องนั่งรอทุกวันนี้ยังโสดยังอยู่ในโหมดรักตัวเองใจ สวัสดีอีกครั้งครับพวกเรา SLAPKISS ครับ ไม่ดีเท่าไรเหมือนว่าใจหวั่นไหวเตือนตัวเองเรื่องสถานะหัวใจยังไง หัวใจเพื่อที่เธอไว้ใจคนนี้เปลี่ยนจากเพื่อนที่แสนดีกลายเป็นคนที่คิดแค่เริ่มต้องรักโทรมาคนเราพิเศษตรงไหนที่ฉันไม่อาจข้ามไป Let's go
ชอบเธอฉันคงอึดอัดที่ต้องเจอถ้ารักมันห้ามไม่ได้ฉันคงไม่ต้องคิดถึงจนหน้าเบลอความรู้สึกในสี่ปีประมาณเป็นเพลงสักนิดทีเพราะในใจที่ฉันมีใจของฉันคนนี้มันเริ่ม
เธอไว้ใจคนนี้เปลี่ยนจากเพื่อนที่แสนดีกลายเป็นคนที่คิดแค่แลโทษที่รักข้างในฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังคิดถึง ข้อความที่สัญญากัน ได้คุยกับเธออีกครั้งที่เธอเธอไม่มีรักเลยและเธอถามไม่เจอกันนานสบายดีใช่ไหมจะให้ตอบยังไงก็คนมันยังรักอยู่ให้ฉั ลืมเธอได้ไงบอกคนคิดถึง ข้อความที่เซ็น แต่สิ่งที่เปลี่ยน เธอไม่มีรัก และถ้าเธอไม่เจอกันนานสักปลายได้เธอได้ไง ให้ฉันลืมเธอได้ไงบอกคนคิดถึง ให้เริ่มต้นใหม่ เธอ หลายครั้งที่มองก้าวไกลผ่านมองเห็นกลายเป็นหน้าของเธออยู่ ไม่ใช่ฉันทำให้เกินฉันทำไม่มากกว่านั้นได้แต่จะขอให้เธอไม่ได้ถ้าเขานั้นไม่รักอยู่กับฉันดีไหมถ้าเธอนั้นไม่ไหววิธีที่ฉันคิดได้ เธอลองดูไหมถ้าเขานั้นไม่รักอยู่กับฉันดีไหม รู้ไหมฉันพร้อมตั้งแต่ก่อนที่เราเจอ กัน แล้ววันนี้ถึงเวลาของฉันหรือยัง อยู่กับฉันดีไหมถ้าเธอนั้นไม่ไหวอยู่กับฉันดีกว่าฉันพิสูจน์ไม่รู้ว่าเธอยังชอบแค่ไหน อยู่กับคน
ยากมากนะครับ
ครับ
คือต้องใช้สติ สูงมาก
ใช่เพราะกดดันด้วยเนาะ
ใช่ คุณอามลองสักคำถามให้กับโด้หน่อยครับ
เอ่อ ระหว่างอ่าคุณจะเลือกอะไรครับระหว่าง
จึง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 
ควิกแสบแสบเข้าเส้นหรือควิกแสบแสบเข้าทรงครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ มันต้องเลือกแสบเข้าทรง เข้าเส้นเข้าเส้นนะฮะ
เอ้ยได้ได้หนึ่งมุกได้หนึ่งมุก
เนี่ยปูมาขนาดนี้แล้ว โอ้โห
แม่
บีดปิดมีไหม
ไม่มีเลยครับ
เออตอนนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่ พอดีไม่ค่อยขายแบบ สมองเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ขายแต่หน้าตา
เอ้ย
เออดีที่มีถุยเข้ามาข้างหลังด้วย
ถุยเองเลยไม่มีใครถุย
นะฮะ
นะครับ ก็ตอนนี้คือ ผู้เข้าประกวดคือกลับหมดแล้วเหรอฮะ หรือยังอยู่ไหมยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ไหนมีมีผู้เข้าประกวดไหมครับผมขอดูมือหน่อยฮะอ่า
มีมีมีผู้อุ้ย
อ่า
นั่งอยู่ตรงนั้น นะฮะ
สุดยอดเลยนะครับ คือ น่าจะรอรถเมล์กลับ
ใช
ก็เลย่ ว่างแหละ
เออ
ก็เลยมาดูวงอะไรสักวงนึงอะ
แบบ
เออ
ซะหน่อย
วงอะไรก็ไม่รู้เล่นเอองงๆบนเวทีอะไรเงี้ย
เออ ใช่ไหม
เออแต่เราอยากเห็นโดเดินแคทวอล์กนะฮะอ่ะโดหนึ่งเพลง
เออจริงๆยังอยากเห็นอยู่
แป๊บนึงนะ คือมึงยังไม่จบอีกเหรอ มึงยังไม่
เอาซะหน่อย
กูขอโทษ
โอเค เนี่ย
น่าน่าเล่นงูกินหางมากเลยเนี่ย
ฮะ
จริง
แบ่งสีเลยไหมเรา
มีแบ่งสีด้วย
กูว่าร้องเพลงกับ
สีกูเดี๋ยวแพ้อีกไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ยแกขำแรงนะแกขำแรงนะ
ความจริงทั้งนั้น
เออ
ความจริงทั้งนั้นนะฮะ
ปีหน้าแก้มือใหม่ไม่เป็นไรเอาอยากฟังเพลงอะไรไหมวันนี้ไหนๆเราชิลกันแล้ว
นั่นสิ
กำเก่า
กำเก่า
กรรมเก่านะฮะ
กำเก่า เอาไว้ก่อน
ให้เขาขอทำไม
ไม่ได้ซ้อมเนี่ยฮะ อยากเล่นเพลงอะไร
อ่าถ้าเพลงต่อไปก็ยังห่วงนี่แหละฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
อยากเล่น ใช่ใช่ใช่
ตามซีนมันต้องเป็นยังห่วง
เออแต่เหมือนปิ่นจะมีเอ็กต้าให้ใช่ไหม
นะฮะ
อะไรนะ ยังห่วงอ่าโอ้ยขอบคุณมากนะฮะ
อ่ายังห่วงนะฮะ อุ้ย เหมือนรู้สคริปต์เลยอะ
อืมมาเราบอกไปเมื่อกี้
อยากเล่น อยากเล่นเพลงหนึ่งอะที่มันร้องว่ามีเธอคนเดียวอยู่ในใจตาตวงตวงตาตวงตวงตาตวงตวงตวง
ตวงตัว
ลิขสิทธิ์สองที่ด้วย
เก็บทีโด อ่ะเอาสักที
กูยังไม่ ยังไม่ร้องเลยนะฮะโอเคมายังห่วงแหละมา ที่มีเธอ ก็คิดวนไป เล่น สบายดีไหม ไม่ได้ตั้งใจ ความเมาผสมความคิดถึงที่มีอยู่ความกังวลของคนเคยห่วง จากวันที่ไม่ได้เจอจะเป็นอย่างไร ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเขาได้พาไม่ควรขอโทษที่ยังเป็นห่วงเธอเหมือนเดิม ไปไม่ได้ตั้งใจ ความเมาผสมความคิดถึงที่มีอยู่ความกังวลของคนเคยห่วง อยู่ใช่ไหมเขาได้พาเธอไปเที่ยวหรือเปล่า จากวันที่ไม่ได้เจอเป็นอย่างไร ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเขาได้พาเธอไปเที่ยวหรือเปล่ายังกอดเธอได้เลยที่ทิ้งฉันไปฉันพอเข้าใจ ที่วันนี้เธอนั้นได้บอกฉันมัน คงไม่สมควรจะได้รับความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้อง ขอโทษที่ไม่เป็นเพื่อนไม่ดี เลย ว่าเธอนั้นต้องพยายามเท่าไรเหนื่อยหน่อยนะ ที่ผ่านมา สมควรจะได้รับความรัก สมควรแม้ที่เธอได้กอดเธอเธอได้ถูกเธอ บอกรักเธอ ก็ถูกของเธอ ฉันมันไม่ควรจะไปรอความรักเพราะว่าฉันมันไม่
เขากรีดต้อนรับหรือกรีดไล่เราครับเนี่ย เราเล่น
เอางี้ นอกจากพวกคุณแล้วผมเชื่อว่าอาจจะมีใครที่เพิ่งเคยดูพวกเราครั้งแรกนะครับ
ครับผม
ขอแนะนำตัวแบบเร็วๆเลยนะครับนี่ปิ่นนี่อาร์มนี่โดนะครับนั่นบาสแล้วก็พี่มือเบสนะฮะเอาละ
ปรบมือ
เอาแค่นี้เหรอจริงเหรอ แค่นี้นะโอเค
เอาแค่นี้ไงก็แบบสั้นๆนะฮะ
ทันไหมครับด้านด้านหน้าเสื้อแดงครับทันไหมฮะ ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันงั้นเอาใหม่นะครับด้านขวาผมนี่ปิ่นมือกีตาร์ครับนะฮะ
ถ่ายไม่ทัน
ความพอดีอยู่ตรงไหนเนี่ย
ด้านซ้ายนะครับพี่อาร์มมือคีย์บอร์ดแซกโซโฟนครับ
สวัสดีครับ
ถัดพี่อาร์มไปนะครับน้องบาสมือเบสครับ
เย้
ถัดจากปิ่นไปครับป๋าเมดมือกลองครับ
เย้
ส่วนผมครับโดร้องนำครับ
เฮ้ยทำไมมันเก๊กสุดเลยวะ
โทษทีพอดีติดแอค
ติดแอคซะด้วย โอเค
นะฮะ
แล้วเมื่อวานนะครับก็เป็นวันเกิดป่านะครับก็ขอสั้นๆแล้วกันนะ Happy birthday
Birthday
เชอ เชอเย
you
เก็บทรงเก็บทรง
เก็บทรงเลยอยู่ดีๆก็ติดแอคเฉยนะฮะ
อ่าเดี๋ยวไม่สวยร้องดังเดี๋ยวไม่สวย
เออ
โอ้ย แอคไว้ก่อนสักนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ
แอคไว้ก่อนแอคไว้ก่อนแต่ ใช่ใช่อันนี้พวกเยอะไง
อ่าพวกเยอะไง
ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
เออเข้าใจได้นะฮะ
Sleep Cat สมชื่อนะครับแมวง่วงนะครับ
นะฮะ
อ่ะข้างนอกเขาเต้นอะไรกันฮะข้างนอก
ไหนครับ
ไปแล้วหลบไปแล้วเมื่อกี้
เราก็แอบไปสงสัยเขาเนาะ
ใช่เราเราพูดไปเรื่อยเลยตอนนี้
เออเราพูดไปเรื่อยไงเราก็
เหมือนทอล์กโชว์นะฮะ
สบายๆไม่ได้เจอทุกคนตั้งนานนะครับก็พยายามยื้อเวลานะครับถึงรู้ว่าสุดท้ายวันนี้เราต้องลานะครับแต่ว่ารักที่สร้างกันมาอ๋อ
เฮ้ย
อันนี้เข้าเพลงสุดท้ายแล้วเหรอ
จำไว้ให้ดี ทุกความทรงจำ
เออ
มาเป็นเนื้อเพลงเลย
ที่เรา
โอเค ใครอยากมีแฟนบ้างครับ
เอ้า
ไม่ไม่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยชอบตรงนั้นมากเลย
เดี๋ยวนะ
ยกมือปุ๊บเพื่อนดึงลงเลยมึงหยุด เดี๋ยวมึงโดนหลอกนะ
รู้มากนะฮะ
อย่านะมึงมาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ยตรงนี้
เออมันเป็นสิ่งที่
เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้เลยใครอยากมีแฟนหนูอะอย่ามึงมึงอย่า
เจ้า
เอาเอางี้ถามถามจริงๆก่อนถามจริงๆก่อนถามไม่ที่ไม่ได้เป็นสคริปต์เพลงใครอยากมีแฟนยกมือขึ้นมา
มึงใจเย็นมึงใจเย็นนะฮะ
ที่แบบไม่ใช่สคริปต์ไม่ใช่
กูมีทำไมวะอ๋อ
ไม่ใช่สคริปต์
สคริปต์
อ๋อไม่ใช่สคริปต์ไม่ใช่สคริปต์ครับ
ไม่ใช่สคริปต์
อ่ะไม่กล้ากันนะ เขาโดนเราหลอก
อ่ะเอางี้สมมุติว่าเราเจอกันครั้งแรกไม่เคยโดนหลอกมาก่อนช่วยยกให้โชว์มันไปต่อได้เลยนะ
ยกให้มันเป็นแบบสคริปต์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไหม ให้มันไปด้วยกันอะ
อะไรครับเนี่ย
มัน สองร้อย
สองร้อย
กี่คนวะเนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวผมยังผ่อนอยู่เลยนะเมื่อกี้
อ๋อผ่อน Shopee นะ
สั่ง Shopee
เอางี้
เอาใครอยากมีแฟนอ่ะ
เออโอ้โห
ชูค้างไว้
หลายคนเลยนะฮะ
มีสิทธิ์แค่เป็นพี่น้องเท่านั้น
ขอบคุณที่ทำให้ไปต่อได้นะครับ
ขอบคุณมากนะฮะ
ชูมือนะ
ดูหนังกินข้าวด้วยกันแบบคุ้นเคยเพื่อนว่าไง
บอกไปรอบที่ส่งดีใช่
รับสิทธิ์นั้นเดียวนี้ สิทธิ์เป็นพี่น้องกันเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์
แทบตายสุดใจไม่ได้เป็นคนรักจะทุ่มเททั้งใจให้เธอเป็นแก้วแหวนทอง ขอแค่เธอ
ให้มา น้ำตามันไหล คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดียวนี้ พี่น้องที่คุยกันทุกวัน สิทธิ์ที่คุณได้รับตอนนี้คือสิทธิ์ไปนั้นเธอ คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดียวนี้ยังไงว่าตอนนี้ คือสิทธิ์ไปนั้นทำใจ และมีความหวังสักที มีสติบ้าง ต้องเปิดใจและ ไม่เหมือนที่ได้จูบเธอเธอยิ่งดีที่สุดยิ่งอบอุ่นกว่าใครไม่เคยมีใครมาแทนคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมแม้ในวันนี้ ไม่มีเธออยู่เป็นก่อนแล้วเธอยัง ของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่างแววตาเธอคู่นั้นรักเธอเหมือนเดิมแม้ใน
วันนี้ไม่มีเธออยู่มันก็แล้วเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันคิดอยู่ ก็เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมแม้ในวันนี้
รักนะจ๊ะรักนะจ๊ะ โอเค
มีแฟนครับ ผิดเพลงผิดเพลง คิดออก อาการฉันดูไม่ค่อยดีคล้ายๆกับมีท่าที เหมือนคนที่เพิ่งเสียใจ คือฉัน อยากจะให้รู้แต่มันก็พูดไม่ได้จริงๆยังไง เห็นเขากับคนรักใหม่ มันก็จะใจแต่ทำไม่ไหวจริงๆอกหักก็บอกเธอ
จะสั่นเพลงในความจริงฉันก็แค่อกหักจะบอกเธอไม่ได้ก็เดี๋ยวโดนสนับเธอเพียงแค่กอดและบอกว่าเป็นไปต้องใช้ข้ออ้างต่างๆให้เป็นใจ
โอ้ที่รักแค่เธอ บอกแฟนไม่ได้ ไม่รู้ต้องทำยังไง เห็นเขากับคนรักใหม่ มันก็จะใจบอกเธอไป ว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร จริงๆเดี๋ยวผมจะพาวอล มันก็จะใจแต่ทนไม่ไหวจริงๆอกหักก็บอกเธอไม่ได้ เพราะเธอคง ราตรีนี้เราจูบกันท่ามกลางดาววันสุดท้าย เวลาแสนสำคัญขอเธอมารับแหวนวงนี้ไปได้ไหม ที่มีฉันและเธอกอดกัน ท่ามกลางดาวดวงจันทร์ที่เป็นพยานของฉันและเธอคืนนี้ ราตรีนี้เราจูบกันท่ามกลางผู้คนมากมาย เราจูบกันท่ามกลางผู้คนมากมายขอ โลกทั้งสองได้คู่กันชั่วนิรันดร์
ควิกคุ้มแล้วได้ควิกคุ้มแล้วนะฮะ ตอนแรกก็ลืมคิดแจกถุงทำไมเราไม่แกะแล้วเราก็ให้เพื่อนๆจะได้เยอะด้วย
ได้คุย เออนั่นน่ะสิ
นะ
อ๋อ
หมายถึงแกะดอกไม้เป็นสองชิ้น
เออ <laughs> แกะควิกแกะควิกนะฮะไม่ไม่เอาแล้ว
อ๋อ เอาใหม่ไหม
ไม่เป็นไร
คือเมื่อกี้ก็
ตอนแรกจะ
แขนสั้นไง
เออ
อยู่ตรงนี้ก็ยืดได้เท่านี้
ตอนแรกจะแจกรถเข็นด้วยแต่มันหนักไปนิดนึงนะ
อ๋อ ตอนแรกจะแจกกีตาร์ด้วยแต่ว่า
เอ้ย
อ้าวมาดิมาดิ
เก็บไปเล่นงานอื่น
มันซื้อใหม่แล้วนี่
อ๋อเออเห็นลงสตอรี่
มันเป็นมันเป็นกิเลสเฉยๆครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
อุ้ย
อะไรนะ
อะไรนะ
สุดเกิน จะจะเปย์เหรอครับ
มันจะดีนะ
เราก็ไม่ห้ามกันเลย
หยอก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  เอ้าเงียบเลยเหรอ
เหมือนมานั่งฟังสัมมนา
อ๋อโอเค เรามาถึง
ถึง
ช่วงแรกๆแล้วนะครับ
ท้าย เริ่มใหม่แล้วฮะ
เริ่มใหม่เลย
คือถ้าคุณจะให้ผมเริ่มใหม่นี่เหมือนผมใช้ชีวิตติดลูปเลยนะนะฮะ ไม่อยากเศร้ามากเลยอะ
และทุกทุกอย่างพยายามมาเท่าไรเสียน้ำตาไปแค่ไหนวันนี้ต้องยอมรับมา แม้ว่าต้องเสียใจที่เป็นแบบนี้ วันนี้คงต้องลา แต่รักที่สร้างกันมา จะเก็บไว้ดีทุกภาพสักทีอยากรับรู้ในคืนข้ามปีมันคงดีถ้าพรุ่งนี้ยังได้มีเธอตรงนี้เรายังอยู่ด้วยกัน วันนี้คงต้องลา แต่รักที่สร้างกันมา จะเก็บไว้ดีทุกภาพ ถูกนับถอยหลังก่อนระเบิดบึ้มแล้วฉันต้องทำยังไงว่าไม่รู้วิธีรับมือรู้ไหมคำพูดในหัวของฉันระหว่างที่เลขมันนับคือสิบคงต้องขอบคุณที่อยู่ร่วมสร้างกับเธอมากหกคือฉันรู้ตัวว่าฉันคงลืมเธอยากห้าขอให้เธอสมหวังให้เป็นดังฝันที่เธอว่าจะคอยเป็นกำลังใจหากวันใดที่เธอพลาดสี่ขอร้องให้เธอ รบกวนทุกท่านนิดนึงครับเปิดแฟลชให้เราหน่อยครับ วันนี้เราอยากเห็นสามสองหนึ่ง ผมขออัดคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้คงต้องลา แต่รักที่สร้างกันมา จะเก็บไว้ดี